สวัสดีค่ะ ลายมือทำนายชีวิต by Sudaratn Lee เรามาพบกันอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งค่ะ เส้นวาสนาที่จะพูดถึงนะคะ เป็นเส้นสั้นๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าจะมีลักษณะแบบไหน เรามาวาดเส้นหลักก่อนนะคะ อันนี้เส้นชีวิตนะคะ นี่เส้นสมองค่ะ แล้วก็เส้นนี้นะคะ เส้นใจค่ะ เส้นวาสนาที่จะพูดถึงนี้นะคะ เป็นเส้นสั้นๆค่ะ ที่เกิดจากตรงนี้ค่ะ เกิดจากเส้นชีวิตนะคะ แล้วไปชนเส้นสมอง เห็นไหมคะ ที่สีแดงเนี่ยค่ะ เห็นไหมคะ ตรงเส้นนี้นะคะ เส้นวาสนาเส้นเล็กๆเลย ที่มาชนเส้นสมอง เห็นนะคะ เส้นนี้นะคะ เส้นนี้นะคะ เป็นเส้นวาสนาที่ไม่พ้นเส้นสมองเนี่ย จะมีความหมายถึงว่าเจ้าของมือจะเป็นคนที่เขาเรียกว่าการเงิน เส้นวาสนาจะหมายถึงเกี่ยวกับเรื่องการเงินแล้วก็การงานอยู่แล้วใช่ไหมคะ หมายถึงว่าพอเงินเนี่ยมาเข้าถึงมือเจ้าของมืออย่างมาตอนเช้า ตอนเย็นก็หมด หรืออาจจะเขาเรียกว่าต้นเดือนมาปลายเดือนหมด คือเส้นวาสนาเส้นไหนก็แล้วแต่นะคะ ถ้าไม่พ้นเส้นสมอง จะหมายถึงการหมดเนื้อหมดตัวหรือเงินหมดกระเป๋าอะค่ะ เส้นนี้ก็จะมีลักษณะแบบนี้เหมือนกันคือ เขาไม่พ้นเส้นสมอง เส้นวาสนาเส้นนี้นะคะ เขาไม่พ้นเส้นสมอง เวลาเงินเข้ามาเข้ากระเป๋าของเจ้าของมือปุ๊บเนี่ย อย่างตอนเช้ามาตอนเย็นก็หมด ต้นเดือนมาปลายเดือนหมด ก็เหมือนกับคนที่ทำปัจจุบันเนี้ยค่ะ คือเขาเรียกว่าหาเช้ากินค่ำหรือไงเนี่ยค่ะ ที่เงินพอถึงมือก็ต้องใช้หมด แล้วก็เห็นอะไรก็อยากซื้อไปหมด พอเงินเดือนออกอย่างคนทำงาน พอเงินเดือนออกปุ๊บก็ต้องไปใช้หนี้ใช้นู่น อยากซื้อนู่นอยากซื้อนี่ เงินก็หมดกระเป๋า ปลายเดือนก็ต้องไปกินพวกเขาเรียกว่ามาม่าหรือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแทน เส้นส่วนเส้นที่พูดถึงเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ส่วนมากเนี่ยคนจะมีเส้นแบบนี้เยอะ คือเส้นวาสนาเนี่ย ที่เกิดจากเส้นชีวิตแล้วไม่ค่อยพ้นเส้นสมองเนี่ยก็จะมีเยอะอยู่ เพราะว่า เห็นปัจจุบันนี้คือ คนใช้เงินเก่ง ใช้บัตรเครดิตก็เยอะ แล้ว เขาเรียกว่าเอาเงินอนาคตมาใช้ แล้วเงินก็จะหมดลงด้วยความรวดเร็ว เขาจะมีแบบคล้ายๆเขาเรียกว่า พอเงินมาถึงมือเนี่ยต่อให้เขาคิดว่าเขาจะเก็บเงินเอาไว้เนี่ย เขาก็จะมีเรื่องแบบคล้ายๆเหมือนกับมาดลใจให้ต้องซื้อนู่นซื้อนี่ เงินหมดกระเป๋าทุกทีเลยแต่เส้นวาสนาแบบนี้นะคะ คือเงินเขาจะหมดกระเป๋าก็จริงแต่จะเหลือของเอาไว้อย่างยกตัวอย่างเช่นเขาอาจจะไปซื้อทองซื้อตู้เย็นซื้อโทรทัศน์ เงินก็จะหมดกระเป๋าใช่ไหมคะแต่ก็จะเหลือของอยู่ นะคะ เส้นวาสนาเส้นนี้ที่ไม่พ้นเส้นสมองจะมีความหมายลักษณะนี้คือ เงินถึงมือเนี่ยก็คือจะหมด มาเช้าเย็นหมดต้นเดือนมาปลายเดือนหมดจะเป็นอย่างนี้ ประจำคือเสมอเสมอนะคะแล้วเส้นนี้เนี่ย จะวนเวียนอยู่กับเจ้าของมืออยู่ตลอดชีวิตของเขาเลย ก็หมายความว่าคือ ต่อให้ คือยังไงเขาก็จะต้องมีลักษณะแบบนี้คือเงินมาถึงมือเขาก็จะต้องหมดลงด้วยความรวดเร็วอย่างนี้ ทุกๆครั้งที่มีเงินเข้ามาถึงมือเขานะคะ เพราะว่า ถ้าเป็นเขาเรียกภาษาลายมือเขาเรียกว่า ของท่านอาจารย์โหรยานศิลป์นะคะตรงบริเวณตรงจุดตรงนี้นะคะเนี่ยสามเหลี่ยมตรงนี้เขาเรียกว่าโค้ชชีวิตคำว่าโค้ชชีวิตจะหมายถึงว่า เรื่องที่เกิดขึ้นจะเกิดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีก ตลอดชีวิตของเจ้าของมือค่ะ นะคะ คำว่าโค้ชชีวิตจะหมายถึงลักษณะนี้นะคะ แล้วถ้ามีคนถามว่า ถ้าเส้นวาสนาเส้นนี้เนี่ยพ้นเส้นสมองไปเนี่ยจะมีความหมายว่าอะไร เดี๋ยวเราจะเพิ่มเส้นลงไปหน่อยนะคะเอาสี จะได้แตกต่างหน่อยเอาสีเขียวแล้วกันนะคะ ถ้าเส้นนี้เนี่ย ยาวขึ้นไปพ้นเส้นสมอง สมมติอยู่ตรงนี้นะคะ ตรงบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนิ้วชี้ตรงนี้ค่ะ สี่เหลี่ยมตรงนี้นะคะเขาเรียกว่าเนินอารมณ์ค่ะแล้วเส้นวาสนาเส้นนี้ที่ขึ้นไปเนี่ย เขาจะเรียกว่าเส้นวาสนาเป็นอารมณ์ คำว่าเส้นวาสนาเป็นอารมณ์นะคะจะมีความหมายว่า เจ้าของมือจะมีความเพียรพยายามเพราะว่าเนินตรงนี้นะคะ จะบวกคำว่าความเพียรแล้วก็ความพยายามเข้าไปด้วยเสมอ เส้นอะไรก็แล้วแต่ที่มาผ่านตรง มาอยู่บริเวณนี้จะ มีความหมายว่า จะต้องบวกคำว่าเพียรพยายามเข้าไปด้วยนะคะ เส้นวาสนาเส้นนี้นะคะจะมีความหมายว่าเจ้าของมือเนี่ยมีความทะเยอทะยานมีความมักใหญ่ใฝ่สูง อยากได้ใคร่มีแบบทุกๆสิ่งทุกๆอย่างเลยแล้วก็ ที่คนเราจะพึงมีพึงได้ แล้วก็ต้องมีความเพียรพยายามเข้าไปด้วย ก็หมายความว่าถ้า เจ้าของมือ มีความเพียรพยายามที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ ที่เขามีความถนัดหรือเขาชอบ แล้วอดทนหรือไม่ใช่อดทนค่ะคือมีความเพียรพยายามที่จะทำสิ่งนั้นให้สำเร็จเขาจะประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ แล้วคือ คำว่าประสบความสำเร็จในชีวิต ก็จะต้องบวกด้วยว่า เส้นหลักสามเส้นเนี่ยก็คือเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นใจจะต้องดีด้วยจะต้องดีด้วยก็หมายถึงว่าคือจะต้องไม่เป็นรูปเกาะ รูปเกาะคือลักษณะแบบนี้นะคะ เป็นแบบอย่างนี้ค่ะ จะแนวตั้งหรือแนวนอนก็ได้ นี้นะคะ เส้นลักษณะแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเกาะนี่อาจจะเป็นแนวตั้งก็ได้หรืออาจจะเป็นแนวนอนก็ได้นะคะ หรือ อาจจะมีเส้นตัดเส้นชีวิตหรือเส้นสมองก็ไม่เป็นไรแต่อย่าเยอะมาก หรือเส้นขาดเนี่ย เส้นขาดถือว่าไม่ดีนะคะ ถ้าเส้นอื่นๆคือเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นใจเนี่ยสามเส้นนี้คือ ไม่ขาดแล้วไม่เป็นเกาะแล้วก็ไม่ถูกตัดเยอะจนเกินไปเนี่ย ถือว่าสามเส้นนี้ดีแล้วก็สามเส้นนี้ก็จะมาสนับสนุน เส้นวาสนาเป็นอารมณ์เส้นนี้นะคะ เนี่ยค่ะเขาจะยาวเลยขึ้นเส้นสมองขึ้นมานะคะ มาอยู่ตรงเนินอารมณ์เนี่ยค่ะ เขาจะมาสนับเส้นชีวิตเส้นสมองแล้วก็เส้นใจเนี่ยเขาจะมาสนับสนุนเส้นนี้ให้เจ้าของมือประสบความสำเร็จ แต่ต้องบวกกับความเพียรพยายามของเจ้าของมือด้วยนะคะว่า เขาจะต้องมีความเพียรพยายามในการทำสิ่งที่เขาชอบสิ่งที่เขาอยากจะให้ประสบความสำเร็จเขาก็ต้องมีความเพียรพยายามตรงนั้นไปเขาจะประสบความสำเร็จแล้วอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือถ้ามีเส้นวาสนาเป็นอารมณ์เนี่ย แน่นอนเลย ถ้ามีความเพียรพยายาม เขาจะประสบความสำเร็จ ประสบความสำเร็จก็คือมีบ้านมีรถมีที่ดินอะไรอย่างเงี้ยคือสมบูรณ์มีทุกอย่าง อย่างสมบูรณ์พร้อมหมดทุกอย่างแน่นอนเลยนะคะ เส้นนี้ก็จะมีความหมายลักษณะนี้นะคะสองเส้นนี้เส้นแรกเนี่ยก็คือเส้นวาสนาไม่พ้นเส้นสมอง จะมีความหมายว่าเงินถึงมือเจ้าของมือปุ๊บ ถึงตอนเช้าตอนเย็นก็หมด ต้นเดือนมาปลายเดือนหมดจะไม่เหลือเงินแต่จะเหลือเป็นของแทน แต่ถ้าเส้นวาสนาเส้นนี้ ยาวขึ้นไปถึงเนินอารมณ์ แล้วบวกกับความเพียรพยายามของเจ้าของมือลงไปด้วยเนี่ย เพราะว่าเขาจะมีความทะเยอทะยานความมักใหญ่ใฝ่สูงแล้วก็อยากได้ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างถ้าเขามีความเพียรพยายามเนี่ย เขาก็จะได้สิ่งนั้นตอบแทนนะคะ เส้นนี้ก็จะมีลักษณะอย่างที่อธิบายมาแล้วนะคะ ทุกคนลองเอาไปเทียบกับลายมือตัวเองดูนะคะว่าจะมีสองเส้นนี้หรือเปล่านะคะ คลิปนี้นะคะก็ขอฝากเอาไว้เท่านี้นะคะคลิปต่อไปจะนำเสนอเส้นลายมืออื่นๆที่สำคัญสำคัญต่อไปนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ